ไปดูค่ะการตรวจสอบเรือประมงปัตตานี 86 ลำที่จะนำออกนอกระบบนะคะซึ่งศบต.ก็ได้นำทีมกรมเจ้าท่าค่ะและก็กรมประมงตรวจสอบเรือประมงปัตตานี 86 ลำที่ประสงค์ออกนอกระบบก่อนเซ็นสัญญาขอรับเงินเยียวยา 18 พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมอาคารสำนักงานท่าเทียบเรือสินค้าชายฝั่งปัตตานีนางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนาวาเอกจักรพงศ์อภิมาขออภัยค่ะนาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนศบต.ผู้แทนกรมเจ้าท่ากรมประมงและก็เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรือประมงในพื้นที่จังหวัดปัตตานีรวมกันหารือแนวทางเยียวยาผู้ประกอบการและก็เจ้าของเรือนะคะที่ประสงค์จะนำเรือเนี่ยออกนอกระบบจำนวน 86 ลำเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดค่ะจากนั้นค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความถูกต้องของคุณสมบัติตามที่ผู้ประกอบการและก็เจ้าของเรือประมงได้ยื่นแบบขอรับเงินเยียวยาตามมาตรการลดจำนวนเรือประมงเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืนภายใต้โครงการนำเรือประมงออกนอกระบบเพื่อการจัดการทรัพยากรประมงและทะเลที่ยั่งยืนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กรณีเร่งด่วนเรือชุดที่1ค่ะ
แล้วก็เมื่อสำรวจเสร็จสิ้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะรายงานผลการตรวจสอบแล้วก็จัดทำลงนามสัญญาเบี้ยเยียวยาในวันนี้นะคะ 18 พฤษภาคมค่ะเพื่อขอรับเบี้ยเยียวยางวดแรกเสนอต่อคณะทำงานด้านการจ่ายเบี้ยเยียวยาเรือประมงผิดหน้าให้ความเห็นชอบแล้วก็แจ้งมายังสอบต.ดำเนินการเบิกจ่ายเบี้ยให้แก่ผู้ประกอบการแล้วก็เจ้าของเรือประมงต่อไปด้วยค่ะ